มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับ
ค่ะมากันเยอะเลยนะคะ
เอาละครับสำหรับสโมสร บีอีซี เทโรศาสนนะครับ
Be champion in the next 4 years.
Next 4 years.
Last year, top three. That's a very good achievement.
ด้วยความสำเร็จเข้าไปทุกขณะแล้วนะคะ เราจะต้องพัฒนาขึ้นอย่างก็เชื่อว่าเมื่อเราย้ายไปแล้วเนี่ย ก็จะมีฐาน
ก็คือเหมือนกับว่าได้สนับสนุนในภาพรวมของฟุตบอลด้วยเด็กๆหรือว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องในวงการฟุตบอลเนี่ยก็จะมี อาซีนะครับ อภิเชษฐ์พุทธานครับรังสรรค์ชนาทิพย์นะครับชาลิสันเขาจะเปิดเผยให้เห็นว่าชุดแข่งขันจริงฤดูกาลนี้เป็นอย่างไรนะครับ
2009 ค่ะ และคุณหมูสิค่ะ มิสไทยแลนด์เวิลด์นะคะปี2
2013 ขอเสียงปรบมือให้กับสปอนเซอร์ผู้ใจดีด้วยนะครับ